สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผม ครับวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการแก้ปัญหานะครับที่ว่า ในข้อความ TikTok นะครับไม่สามารถส่ง Messenger ได้หรือส่งข้อความหาเพื่อนใน TikTok ได้นะครับ ปัญหานี้นะครับเกิดจากที่ว่า ถ้าบุคคลที่ส่งข้อความมาได้จะเกิดจากที่ว่าอายุไม่ถึง สิบหก นะครับ เขาจะแจ้งเตือนขึ้นมาว่า อายุต่ำกว่า สิบหก ไม่สามารถส่งข้อความได้อะไรแบบนี้ครับ ผมจะเรียนแบบนี้ก่อนนะครับ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับ ตอนนี้ทาง TikTok เขาได้มีฟีเจอร์นะครับ หรือ หรือออกกฎมาใหม่นะครับ สำหรับบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะครับ ไม่สามารถแชทข้อความกับเพื่อนใน TikTok ได้นะครับ อันนี้ถ้าใครมีพศหรือตั้งตอนการสมัคร TikTok อะครับ มีพศหรือคศเนี่ยครับ ที่ไว้ใช้สมัครอะอายุต่ำกว่า สิบหก ปี อันนี้คือไม่สามารถที่จะมาส่งข้อความได้แล้วนะครับ แต่มีประเด็นก็คือบางคน ตั้งคศนะครับ หรือตั้งอายุเกิน สิบหก ปี แต่ก็ยังส่งข้อความไม่ได้ อันนี้นะครับผมจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้นะครับผม ถ้าใครเป็นอย่างที่ผมบอกนะครับ ลองทำตามคลิปนี้ได้เลย ก่อนอื่นนะครับ ก็ให้คุณผู้ชมนะครับ ไปมุมบนขวามือนะครับ เป็นรูปไข่ปลาสามจุด อ่า แล้วก็เลื่อนลงมาครับ มาตรงนี้เลยครับ รายงานปัญหาเห็นไหมครับ ตรงนี้เลย ตรงหมวดหมู่การสนับสนุนนะครับ คลิกเข้าไปครับ อ่า พอคลิกเข้ามาให้คุณผู้ชมมาดูตรงนี้ครับ อันที่สอง ไม่สามารถส่งข้อความได้อีกต่อไปเห็นไหมครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกเข้าไปดูครับ อ่า เขาจะมีหัวข้อเห็นไหมครับ ไม่สามารถส่งข้อความได้อีกต่อไป สืบเนื่องสัม อ่า เนื่องคำสัญญาในการพัฒนาด้านความปลอดภัยของชุมชน ทางเราได้ออกมาตรการใหม่ในการจำกัดผู้ใช้งานที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปเท่านั้น แสดงว่าบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า สิบหก ปีนะครับ ไม่สามารถส่งและตอบรับข้อความส่วนตัวได้ ผู้ใช้ที่อายุน้อยกว่า สิบหก ปีตามมาตรการใหม่ จะไม่สามารถเข้าถึงข้อความส่วนตัวได้อีกต่อไปนะครับ อันนี้นะครับ ถ้าน้องๆคนไหนที่สมัคร TikTok แล้วอายุต่ำกว่า สิบหก ปี อันนี้จะไม่สามารถใช้ฟังก์ชันหรือส่ง Messenger ได้แล้วนะครับ ส่งข้อความส่วนตัวไปหากันนะ อันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เขาออกกฎมา แต่ ถ้าคุณผู้ชมคนไหนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปแล้วนะครับ ที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปแล้ว นะครับ แล้วเกิดข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับ อย่างที่บอกนะครับ เข้าไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มใหม่นะ อ่า แล้วก็ไปตรงนี้ครับ รายงาน นะครับ แล้วก็มาที่ไม่สามารถส่งข้อความอีกต่อไปได้นะครับ อ่า แล้วคุณมาดูตรงนี้ครับ ปัญหานี้ได้รับการแก้ไขแล้วใช่ไหม อันนี้ให้เราตอบเลยว่าไม่นะครับ คลิก คลิกไปเลยครับว่าไม่ตรงนี้นะครับ อ่า ขอบคุณสำหรับข้อเสนอแนะนะครับ อันนี้ครับ อ่า หลังจากนั้นให้เรารอครับ ทางเจ้าหน้าที่ของ TikTok เขาก็จะมาแก้ปัญหาให้เรา เขาก็จะมาเช็คข้อมูลนะครับ ของเราว่าเราอายุเลย สิบหก ปีจริงไหม ถ้าจริงเขาก็จะปลดให้นะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมคนไหนหรือน้องๆคนไหนที่อายุต่ำกว่า สิบหก ปีไม่ต้องมาแก้ตรงนี้ครับ คือไม่สามารถที่จะส่งข้อความได้แล้วนะครับ อันนี้เขาบอกชัดเจนเลยนะครับ อีกต่อไปนะครับ ไม่สามารถเข้าถึงข้อความส่วนตัวได้อีกต่อไป อันนี้ชัดเจนนะครับ โอเคนะครับผม วิดีโอนี้ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูนะครับผม อ่า หรือถ้ายังติดปัญหาอยู่นะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะมาช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ให้นะครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ